สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก เราตื่นเช้ามาก็มาทำความสะอาดหน้าบ้านครับ <laughs> ก็จะ นี่ครับหน้าบ้านก็จะมีต้นกระท้อนและต้นมะเฟืองครับ ตื่นเช้ามาวันนี้ก็วันศุกร์แล้วครับ ก็จะมาทำความสะอาดกันครับ แล้วก็เก็บกวาดก่อนครับก่อนจะเข้าไปทำงานที่อื่นนะครับ เพราะว่า ต้อง หน้าบ้านต้องเรียบร้อยก่อนครับ งานต้องปิด จมูกครับ <laughs> ฝุ่นเข้าเดี๋ยวเป็นหวัดครับ นะครับข้างถนน หน้าบ้านครับ ก็จะมีพวก ดอกไม้ครับ ดอกไม้ ดอกยี่โถปลูกหน้าบ้านครับนี่ครับ ดอกไม้สีชมพูครับ เก็บกวาดครับแล้วก็มากวาดดอกไม้กัน กวาดดอกไม้ที่มันหล่นครับ กวาดดอกไม้ที่มันหล่น ข้างทาง จะได้เห็นดอกไม้สวยๆครับตอนเช้า <laughs> นี่ครับ ดอกไม้ครับ หน้าบ้านครับ ดอกอีโหครับ สวยครับ หน้าบ้านผมก็ได้ยินเสียงนกป่าครับร้องครับ มีต้นไม้เยอะ <laughs> ต้นไม้เยอะครับ นกเยอะครับท่านผู้ชม เอาครับ เราไปดู กวาดหน้าบ้านครับ ผมก็กวาดทุกวันนะครับเพราะว่า ต้องทำความสะอาดทุกวันครับ ข้างถนนมี เศษ เยอะแยะครับ ต้องเก็บไปทิ้งในถังขยะเป็นเรื่องเป็นราว นี่ดูไม่สวยงามครับนี่ เสียงนกร้องครับ <laughs> เพราะหน้าบ้านผมก็จะเป็นป่าแบบนี้ครับ เป็นป่าแบบ ที่ มีเจ้าของแต่เขาไม่ตัดต้นไม้ครับ จะมีต้นไม้เยอะนกก็จะมาอาศัยอยู่ครับ ครับ เช้านี้ก็งานผมก็ เสร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ เดี๋ยวคงจะ เข้าไป สวนยางครับ ว่าคนงานจะเข้าไป นอนที่สวนครับต้องไปดูว่าความเรียบร้อยครับ น้ำท่าหรือว่า เก็บกวาดยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับจะได้มีคลิปใหม่สวัสดีครับ